ฮู้กันจักปีนะ
ก็แต่ข่าวเพิ่นย้ายมาพู้นแหละ แต่ก็
โอ้ตั้งแต่
บ่จื่อ
แม่นอยู่บ้านพีนพี้แหละ
แม่น
โดย
ก็เป็นบ้านของสาวปอนเนาะ
แม่น
โดย
ก็ได้รู้จักกับเพิ่นตอนนั้นแหละมาเข้า ม.ต้นก็ได้เรียนห้องเดียวกัน
ปอนเป็นจั่งใดเจอกับน้องสมหวังความรู้สึกตอนนี้
ก็ดีใจที่สาวสว่างเพิ่นมาหานะ สว่างจักปี
30ข้อย
กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะโดยมาพบกับพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาเฮือนน้องปอนเพิ่นเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะโดยก็เดินทางมาในมื้อนี้เนาะก็ได้ชวนน้องสว่างเพิ่นมานำมื้อนี้เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ทางสปอร์ตเพิ่นว่ารู้จักน้องสมหวังเคยเป็นหมู่เป็นคู่กันมาก่อนเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้ก็สิพาน้องสมหวังเพิ่นมาแล้วก็ให้โอ้ให้ร่มนำกันเนาะว่าสองคนนี่รู้จักกันมาแบบใดเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยป้าเดี๋ยวเข้าไปรับไปชมมาพร้อมกับสาวไลแล้วเนาะว่าสองสาวนี่เนาะทั้งน้องสมหวังกับน้องปอนเนาะจะรู้จักกันแม่ความเป็นมาเป็นไปของเพิ่นแบบใดเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำบายดีน้องละเนาะเนาะมื้อนี้ก็มาดิดมาหัวน้องปอนคือเก่ามื้อนี้ก็เนาะโดยเป็นจังได๋น้องละมีคนมาเยี่ยมมายามหลายม่วนบ่
ก็ม่วน
ม่วนอยู่เนาะใครก็อยู่ผู้เดียวอยู่แม่นบ่
แม่น แม่น
โดยพี่น้องเอ้ยก็ใครก็อยู่ผู้เดียวอยู่ว่าซั่นเนาะน้องปอนเพิ่นว่า <laughs> ก็ใครกว่าที่ว่าบ่มีคนมาโอ้มาลบนำเนาะ
แม่น
โดยมื้อนี้ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่ทันกิน
ยังบ่ทันกินอยู่
แม่น
หิวแล้วบ่ตอนนี้
ก็หิวอยู่
หิวอยู่เนาะโอเคเนาะคันว่าน้องเพิ่นหิวก็สาวไลก็ได้ขนมเนาะพี่น้องเอ้ยขนมนี่ก็ผู้ใดกินน่ะติดใจได้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอันนี้เนาะก็ให้น้องปอนเพิ่น
แม่น โดย
กินรองท้องก่อนเนาะ
โดย
โดยน้องละ
ขอบใจ
โดยเนาะให้น้องปอนเพิ่นมากินรองท้องให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็หิวข้าวยังบ่ทันได้หิวกินข้าวอยู่ว่าซั่นเนาะโดยมื้อนี้ก็มาโอ้มาลมดินน้องเพิ่นคือเก่าให้พี่น้องเนาะ
โดย
โดยมาในมื้อนี้เนาะล่ะเนาะเอื้อยก็มีเรื่องอยากถามน้อยหนึงเนาะ
โดย
มีFC คนหนึ่งเนาะเพิ่นก็เคยถามมาว่าทางน้องปอนนี่คิดอยากไปทำการทำงานอยู่บ่เพิ่นเนาะ
แบบใด
แบบคิดอยากไปทำการทำงานอยู่ไทยหั้นนะ
ไปไทยบ่หรือแบบใดโอ้ ก็คิดอยู่
คิดอยู่บ่
แม่นยังพิจารณาอยู่
โอ้
ยังบ่ทันตัดสินใจตอนนี้แต่ก็มีคิดอยู่ว่าอยากไป
โอ้ยังบ่ทันได้ตัดสินใจแน่นอนเนาะ
แม่น
โดย วันนี้คำว่าเจ้าได้ไปเนี่ยทั้งบัตรทั้งเบอร์เจ้าได้เฮ็ดเตรียมไว้แล้วบ่หรือว่ายัง
ยังบ่ทันเฮ็ด
บ่ทันเฮ็ดอยู่
แม่น
ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
โดย
โดย แล้ว
เพราะว่ายังบ่ทันตัดสินใจว่าสิไปหั้นนะ
โอ้เราก็ยังบ่แน่บ่นอนกับชีวิตเราเนาะ
แม่น แม่น
โดย ก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าได้ไปเนาะเราก็ต้องได้ เตรียมเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังแม่นบ่
แม่น เฮ็ดบัตรแล้วก็บัตรออกแล้วก็จั่งได้ไป
เออ อันเฮ็ดบัตรนี่เฮ็ดเฮิงบ่นำบ้านเจ้า
ก็คันด่วนก็ประมาณ2-3ทิศ
อืม
คันแบบว่าธรรมดาก็ประมาณเดือนปลาย
บ่
แม่น
โอ้เฮ็ดด่วนเท่าไรนำบ้านเจ้า
5,000ปลาย
5,000กว่าบาท
แม่น
อืม
เฮ็ดธรรมดาก็ประมาณ3,500
โดยแต่มันก็คือว่าแหละใช้เวลาโดนเนาะ
แม่น
โดย
แต่มันก็สิโดนกว่าด่วนธรรมดา
โดย ก็ได้ยิน มานี่นำน้องปอนแต่ละเทื่อเนาะน้องปอนก็เคยเบิ่งอยู่บ่คลิปน้องสมหวัง
ก็เคยเห็นอยู่ค่ะ
เคยเห็นอยู่เนาะ
โดยเห็นนำช่องสาวไหลนี่แหละ
โดยจ้ะเนาะ
แม่น
ก็เคยเห็นอยู่เนาะหากแต่
แม่น
<coughs> ทางน้องเพิ่นก็เคยเห็นอยู่หากแต่เคยเห็นหากแล้วเราก็ทางเอื้อยก็ได้ยินแค่ๆแว่วๆมาอยู่เนาะว่าทางเจ้ารู้จักกับลาวเคยเรียนนำกันบ่
แม่น เห็นนำกันแต่กี้แต่คราวเพิ่น
โอ้
จบอยู่พู้นแล้วเพิ่นก็ย้ายมาต่ออยู่พี้เดะ เพราะว่าอยู่พี้มันมีห้องหมอเดะ
โอ้ อื
อยู่พู้นเพิ่นมีแต่คา
ม
ป.5 แล้วเพิ่นก็มาต่อ ม.1 ฮอด ม.7 อยู่พี้แต่ว่าเพิ่นเรียนบ่จบ
โดย
เห็นมีแต่เห็นเพิ่นเว้ากี้นี้ว่าเห็นจบแต่คา ม.5
อ๋อเพิ่นขึ้
แล้วก็เพิ่นออก
นมาเรียนอยู่ทางบ้านเจ้าพี่พันพินพี่เนาะ
แม่น
โดยก็เลยรู้จักกันอยู่พี่ได้บ่
แม่นก็เห็นกันนั่นแหละอยู่ในโรงเรียนเดะ
โอ้ เออรู้กันจักปีนะ
แม่น ก็แต่คราวเพิ่นย้ายมาพู้นแหละแต่ก็
โอ้ตั้งแต่เพิ่
บ่จื่อว่าจักปีว่าโดนเติบแล้ว
นย้ายมาแต่บ้านเรามาอยู่บ้านพินพี่เนาะ
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ได้เห็นเพิ่นแต่โดนก็หาก็เห็นเพิ่นนี่
อ๋อโดย
แม่น
บัดนี้เนาะทางเอื้อยก็ ได้พาเพิ่นมานำคือกันแหน่มื้อนี้
โดย
เพราะว่าเราก็อยากให้ทางน้องเพิ่นมาเพราะว่าได้ยินทางสาวปอนเพิ่นว่าเคยเบิ่งคลิปน้องสมหวังก็รู้จักกันเนาะ
แม่น
โดยทางเอื้อยได้ก็ได้พาน้องเพิ่นมา
โดย
อยากเห็นเพิ่นน่ะบ่
อยากเห็น
อยากเห็นเนาะ
แม่น
สิได้มาให้นั่งคุยนำกันเลยเนาะว่าสองคนนี่ไปรู้จักกันมาแบบใดเนาะ
โดย โดย
โดยโอเคเดี๋ยวเอิ้นเพิ่นมากันเด้อ
โดย
โดย โดยเนาะเอิ้นน้องสมหวังสมหวังมานี่แน่น้องล่ะ
โดย
ให้ไปนั่งคู่กับ สาวปอนเพิ่นก่อนเพื่อนพี่น้องไอ้หมู่ในอดีตการเรียนตะกี้เนาะ
โดยสบาย
โดยสบายดีน้องล่ะโดย เนาะ มื้อนี้ก็พาน้องสมหวังมานำมื้อนี้เพราะว่าได้ยินทางสาวปอนเพิ่นว่ารู้จักกับเจ้า
โดย
โดยทางเอื้อยก็เลยว่าให้น้องสมหวังมานำว่าซั่นรู้จักกันแบบใดหั้นนะเรื่องราวที่ว่า ตะกี้ความเป็นมาเป็นไปของซุมเจ้าสองคนอะเล่าให้ FC ฟังแหน่
จักสิเล่าบ่
เจ้าเรา
ทางน้องสมหวังก็ได้
ก็
โดย
รู้จักกันตอนสาวสว่างเนาะไปเรียนมัธยมก็คือขึ้น
โดย
ม.ต้น
เอาไหมเดี๋ยวสิได้ยิน โดยให้น้องสมหวังเล่าเรื่องอดีตเนาะเพราะว่าสองคนนี่ไปฮู้กันมาแบบใดเนาะโดยเล่ามาเลย
โดย โดยสาวสว่างก็ได้ไปเรียนม.ต้นเนาะเรียนม.ต้นก็อยู่บ้านเฮามันบ่มีเนาะสาวสว่างก็ได้มาเรียนอยู่บ้านพีนพี้แหละ
แม่น
โดย
ก็เป็นบ้านของสาวปอนเนาะ
แม่น
โดย
ก็ได้รู้จักกับเพิ่นตอนนั้นแหละมาเข้าม.ต้นก็ได้เรียนห้องเดียวกันตั้งแต่ม .1 เลย
อ๋อ โดยก็เลยเฮียนขึ้นมาน้องสว่างขึ้นมาเฮียนอยู่บ้านน้องปอนเนาะก็เลยทำความรู้จักกันคุ้นเคยกันมาเลย
โดย แม่นก็รู้จักกันโอ้ก็หลายปีเติบ
โดย
รู้จักกันจนฮอดม.5 พู้นแหละจนสาวสว่างได้ออกโรงเรียนพู้นแหละ
โอ้หากแต่ว่าน้องสมหวังเฮียนฮอดแต่ม.5 เนาะ
แม่นออกกลางเทอ้ม
โอ ออกกลางเทอมเลย
โดย
ก่อนที่น้องสมหวังออกกลางเทอมเนี่ยเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดบ่
แม่นโควิดมาแล้วก็อาจารย์เพิ่นบ่ขึ้นสอน
อ๋อ อ๋อ <laughs> อ๋ออาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยมาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ย้านโควิดแม่นบ่
<laughs> เพิ่นฝากจดเลย แม่น แม่นเพิ่นก็ย้านติดเพราะว่านักเรียนก็หลายเนาะ
แม่น
โดยแบบนี้ก็คือน้องปอนเนี่ยได้เรียนต่อ
โดย
จนจบม.7
แม่น
โดยว่าน้องสมหวังบัด
บ่ได้เรียนต่อ
บ่ได้เรียนต่อจบกลางคันเลย
แม่นจบกลางคัน
<laughs> โดยจบกลางคันก็ถือว่าเฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจเด้อเนาะน้องปอนน้องสมหวัง
โดย
ที่ว่าได้ทำความรู้จักกันมาตั้งแต่กี้พู้นแหละเนาะ
โดย
โดยเนาะก็ ที่ว่าซุมเจ้ารู้จักกันมานี่ก็เป็นเพราะว่าการเรียนของซุมเจ้าเนาะ
แม่นได้เรียนห้องเดียวกัน
โดยแล้วรู้จักกันมาได้จักปีน้องล่ะจื่อได้บ่
ก็5 ปีแล้วเนาะ
แม่น ว่าแต่เพิ่นมาก็ ม.1 2 3 4 5เนาะออก
แม่น
โอ้
แม่น
ประมาณ5 ปี
แม่น
ก็ซุมื้อนี่ก็บ่ได้แบบว่ามาโอ้มาลมกันเลยตั้งแต่กี้พู้นแล้ว
บ่ แม่น
บ่ได้เห็นกันเลยไปไผไปมัน
บ่เห็นกันเลยไปไผไปมัน
ทำอิฐคิดว่าเพิ่นสร้างครอบสร้างครัวแล้วได้เพราะว่าบ่ได้เห็นเพิ่นเดะ
แม่น
อ๋อ
แม่น
แต่กี้เจ้าก็คิดว่าน้องสมหวังสิมีครอบครัวแล้วเพราะว่าเพิ่นออกเรียนก่อนเจ้าแม่นบ่
แม่น แม่น
โดยแล้วบัดนี้ก็ยังโสดคือเก่า
<laughs> โสดคือเก่าโสดคือ
ขึ้นคาน
เออ <laughs>
กัน
ขึ้นคาน
โสดคือกัน
แม่น
ต่างคนต่างโสดแล้วมื้อนี้มาเจอกันกับ น้องปอนเป็นจั่งใดน้องสมหวัง
ก็ดีใจว่าได้เห็นแตะโดนแล้วเพิ่นก็งามขึ้นหลาย
ดีใจเนาะ อ๋อโดยน้องปอนก็เป็นผู้งามเนาะ
แม่น
น้องสมหวังก็งามน่ารักอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยโดยสองคนนี้ก็งามคนละแบบ
โดย
น่ารักกับน่ารักอันเดียวกันบ่
โดย น่ารักกับน่ารัก <laughs> มันก็อันเดียวแต่เราก็สิเว้าแบบเป็นสองรูปแบบเนาะ
น่ารักเอาเนาะโดย
โดยเว้าน่ารักดีกว่าเนาะ
แม่น
โดยโอ้ก็ถือว่ารู้จักในการวัยเรียนเนาะ
แม่น
โดยอันนี้ก็ก่อนสิรู้จักนี่เพราะว่าทางน้องปอนเพิ่นว่าเคยเบิ่งคลิปน้องสมหวังจากช่องสาวไลแล้วก็ช่องอื่นๆนำเพิ่นว่า
แม่น
โดย
ก็เลยได้ถามว่าน้องปอนว่ารู้จักกันว่าซั่นเนาะ
แม่น
ว่าได้ เรียนนำกันว่าซั่น มื้อนี้ทางเอื้อยก็เลยว่าได้ถือโอกาสชวนน้องสมหวังมาดิ้นมาลมนำกัน เพื่ออยากเห็นหมู่เก่าหรือว่าเพื่อนเก่าที่เคยเรียนนำกันเนาะ
โดย
โดย ก็สมมุติว่าผู้ใดผู้หนึ่งมีผู้บ่าวก่อนหรือว่าแต่งมีครอบมีครัวก่อนเนี่ยสิได้ฮอดถึงกันอยู่บ่นี่
ฮอดแล้วเนาะ
ฮอดแล้วเนาะ
สปอร์ตแล้วแล้วสิมีก่อนเด้
โดย โอ้ย
สาวสว่างเด้อเรางาม
ผู้บ่าว
โอ้
ผู้บ่าวหลายนี่นะ
บ่ไปดอก ผู้บ่าวบ่ไปดอกทางยากเขาว่า
โดย ทางเข้าบ้านสว่างยากเนาะ
ยากก็สู้แล้วเนาะ
แม่น
โดยหากแต่สองคนนี่เนาะทั้งน้องสมหวังนี่เปิดใจก่อนแม่นบ่
แม่น
ก็คือผู้คุยน้องสมหวังนี่ถือว่า
ก็มีอยู่แต่ก็
มีหลายพอสมควรเนาะ
แม่นแต่ก็ยังบ่ทันได้เลือกไผเพราะว่าก็อยากเบิ่งศึกษากันไปโดนๆก่อน
โดยเจ้า
คำว่าศึกษาไปโดนๆก่อนนี่บ่แม่นว่าเราสิหลอกเอาเงินนำผู้นั้นผู้นี้เนาะก็คือเราก็อยากเบิ่งนิสัยใจคอกันไปสำหรับผู้ใดที่โอนเงินมาให้แบบเอ็นดูในความน่ารักหรือว่าเอ็นดูเราก็ขอบใจหลายๆเนาะ
โดย โดยที่ว่าเพิ่นผู้เพิ่นเอาเงินเอาคำให้เนาะหากแต่ก็ผู้ที่เพิ่นเอาเงินเอาคำให้ก็คือว่าผู้เอ็นดูสงสารน้องสมหวัง
โดย แม่นเรา ก็บ่ได้ไปหลอกไปตั๋วอิหยังเพิ่นดอกว่าให้โอนมาให้แหน่เด้อขอเงินแหน่ซี้บ่มีเนาะ
โดย โดยมีแต่ ที่เราเปิดใจคุยกันนี่ก็เพราะว่าเราอยากศึกษาดูใจกันก่อนนะเราจั่งไปตกลงปลงใจแม่นบ่
แม่น แม่นโอ้ยสิแบบไปคุยกันด้ามอาทิตย์เป็นแฟนกันเนาะโอ๊ยมันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่
แม่นแม่นเป็นไปบ่ได้ดอกมันต้องศึกษาดูใจกันไปก่อน
คนเราก็ต้องศึกษากันไปโดนๆโดย
แล้วน้องปอนเด้ตั้งแต่เปิดใจมานี่เป็นจั่งใดแน่น้องล่ะ
ก็
คือน้องสมหวังอยู่บ่
<laughs> ก็สิประมาณกันนั่นแหละ
ประมาณกันเนาะ
แม่น
โดยก็บ่ทันได้ถึงขั้นว่าตกลงปลงใจเนาะน้องปอนเนาะ
แม่นก็เบิ่งกันไปก่อน
โดยเบิ่งกันไปก่อน
<laughs> เพราะว่าเราก็หลงแม่น
โดย แต่เป็นจั่งใดที่ว่าทางผู้บ่าวเพิ่นเคยแชตมาหาแบบตอบแชตตอบหยังเพิ่นอยู่บ่
ก็ตอบอยู่
ก็ถึงเราสิตอบบ่เบิดแต่เราก็ยังพอได้ตอบเนาะ
แม่นเพราะว่าหลายเราก็ยากแหน่นะ
เราก็ยากเวียกเนาะ
ยากเวียกแหน่แม่น
โดยถึงเรายังเราก็ยังสิตอบแชตเพิ่นบ่เบิดเนาะเราก็บ่ได้ว่าสิบ่ตอบเนาะเราก็ยังสิตอบอยู่แม่นบ่
แม่น
แม่น
เราก็บ่ได้ขี้คุยเนาะ
หากแต่เราก็ แม่นเราก็บ่ได้ขี้คุยกับเพิ่น เราก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆที่ว่าเพิ่นตอบแชตเรามาแล้วก็ เพิ่นคือสิเบิ่งคลิปเราแหละเนาะเพิ่นจั่งได้รู้ว่า
แม่น
เราเป็นคนแบบใดเนาะโดย ก็มาหาเพิ่นในมื้อนี้เนาะก็ถือว่า สองสาวนั่งเฮียงกันมีแต่ผู้จบๆงามๆเพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่วัยเรียนนำกันบาดนี้เนาะ
วัยเรียนโดย
โดยอันนี้น้องสมหวังก็ว่ามีหมู่หลายแล้วบ่บ้านพีนใต้นี่
แม่นมีหลาย
มีหลายบ่
มีหลายแต่บางคนก็ไปทำงานอยู่ไทยแม่นบ่
แม่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้ว
โดยและ
บางคนก็อยู่บ้านบางคนก็เอาผัวแล้ว
โอ้ก็ถือว่าผู้ที่มีครอบครัวนี่หลายแต่บ่หมู่เจ้านี่
แม่น ก็มีเนาะ
ก็หลายเติบอยู่
แม่น
พอสมควรเลย
แล้วมีสาวโสดเหลือกี่คนบัดนี้
สาวโสดนี่ถ้าบ้านนี้ก็บ่แน่ใจเพราะว่าก็บ่ได้เห็นเขาโดนเติบแล้ว
เออโดย
บางคนเขาก็เปลี่ยนเฟซไปหลายเฟซเนาะ
อ๋อก็มาฮู้ตอนที่สาวโสดนี่ก็เหลือแต่สาวปอนเลยผู้ที่เจ้าฮู้เนาะ
แม่นแต่กี้ก็คิดว่าเพิ่นน่าจะมีครอบครัว
ว่ายังโสดอยู่ เออโดยแต่กี้ก็คิดต่างคนต่างคิดว่ามีครอบครัวบัดนี้
แม่น
เพราะว่าบ่ได้เห็นกันโดนเด้
โดยเพราะว่า5 ปีแล้วเนาะ
แม่น
โดย บ่ได้ก็5 ปีกว่าแล้วมั้งเนาะเพราะว่าน้องสมหวังก็บ่ได้เข้าเรียนก็จักปีน้องละ2
แม่น
ปีแล้วบ่2-3 ปีแล้วเนาะ
แม่น 2-3 ปีแล้ว
5-6 ปีแล้ว หากแต่ว่าตอนที่ซุมเจ้ารู้จักกันน่ะก็คือ5ปีเนาะ
โดย
แม่น
หากที่ผ่านมาแต่ซุมเจ้ารู้จักกันน่ะก็ผ่านมานี่มันก็3-4ปีแล้วแม่นบ่
แม่น
แม่น
โดยตั้งแต่ช่วงโควิดพู้นเนาะ
โดย
โดยก็คือเว้าหั้นแหละน้องเพิ่นสองคนก็อาจจะบ่ได้คุยกันหรือว่าบ่ได้โอ้ลมกันก็เลยคิดว่าต่างคนต่างมีครอบครัว
แม่น
โดย
เนาะก็เลยบ่ได้ไปมาหาสู่กัน
โดย
แม่น
โดยคือสมมุติว่ารู้ว่าต่างคนต่างบ่มีครอบครัวแล้วสิได้ไปหาดินหาหัวนำกันอยู่บ่บัดนี้
ก็บ่แน่ใจเพราะว่าเพิ่นก็ขายเครื่องอยู่เรือน
<laughs>
อื
ส่วนเราก็ทางยากลำบาก
ม <laughs> ไปไสมันก็ยากเนาะ
เรา แม่น เราก็ขายออนไลน์พร้อม
โดย
ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ต่างกัน
โดยโดย
แต่ถ้าว่างๆอีหลีก็น่าสิได้มาอยู่
โดยเพราะว่าเราก็รู้จักเพิ่นแล้วเดะเนาะ
แม่น
โดยมื้อนี้น้องปอนนี่ล่ะบ่ได้คิดอยากขายเครื่องแนวอื่นเสริมบ่แบบขายออนไลน์อิหยังจั่งซี้นะเฮ็ดคือน้องสมหวังนี่
คันไปแม่นได้ปะร้านเดะมันมีภาระให้เบิ่งเดะแม่นเฮ็ดบ่ได้
อืมถ้าเราเฮ็ดอันหนึ่งเราก็ต้องได้ปะอันหนึ่งแม่นบ่
แม่น
โอ
คันเราขายเครื่องออนไลน์เราบ่ได้อยู่เรือนเดะต้องได้ไปส่งเครื่องหั้นนะ
้โดยๆ อืม
ต้องได้ไปเลาะส่งนั่นส่งนี่ก็สิได้ปิดร้านเพราะบ่มีผู้อยู่
โดย โดยโดย
แม่น
โอ้โดย
ให้ข้อยจ้างข้อยมาเฝ้าให้บ่
<laughs> จากน้องสมหวังเนาะเอาวันเท่าไหร่เด้บัดเนาะวันละ500กีบบ่ <laughs> เลยเอ้อพี่น้องเอ้ยก็มาในมื้อนี้เนาะเราก็มาแบบพาน้องสมหวังมาหาหมู่หาคู่แล้วก็ให้ทั้งสองคนเพิ่นเจอกันเนาะ
โดย
ก็น้องปอนเป็นจั่งใดเจอกับน้องสมหวังความรู้สึกตอนนี้
ก็ดีใจที่สาวสว่างเพิ่นมาหาหั้นนะ
อืมดีใจเนาะเพราะว่าได้เจอเพื่อนเก่า
แม่น โดย
โดย
เพิ่นก็
อายุก็สิได้เลี่ยกันเนาะ
แม่
แม่น
นสมหวังจักปี
<laughs>
30ข้อย
เอาดีๆเด้อผู้ว่าพบดีเด้อเจ้า <laughs>
<laughs> อายุก็20ปีเนาะก็ไล่เลี่ยกัน
โดย โดยไล่เลี่ยกันเนาะบ่แล้วก็ลูกเป็ดลูกไก่เนาะ
อืม แม่น
โดย
เออว่าแล้วเจ้า30ปีผู้ว่าปบปะเด้เจ้าเนาะ
<laughs>
มาบัดนี้ 30บัดนั้น
เต้า เต้าก็ยังงามอยู่ซั้น
เนาะ
อืม
ถ้า 30บ่ดีเดะถ้า30
ถือว่า
แม่น
แล้วยังหน้าไปซี้ก็โอเคอยู่
โอเคเนาะโดยถ้า30ส่ำนี้น่ะฮ้วยบ่ต้องหาคนใดคนหนึ่งแล้วบ่ต้องหาผู้หนุ่มกว่าเราแล้วเนาะ
โอ๊ย แม่น
ผู้บ่าวญาดกันหัวแตกเลย
อืม
<laughs> โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางเอื้อยและมามื้อนี้ก็พาสาวสมหวังมาดิ้นแล้วก็ให้ซุมเจ้าโอ้ลมกันก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าคือสิอยากโอ้ลมกันสองคนน่ะบัดนี้เนาะนานๆ
โดย
โดย
เจอกันทีหนึ่งแม่นบ่
โดย
คือสิมีคำปากคำเว้านำกันหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่คันว่าซุมเจ้าคุยกันสิคุยกันเรื่องหยังสมมุติว่า
ยังบ่แน่ใจ
ยังบ่แน่ใจหรือว่าต่างคนต่างเปิดใจแล้วสิถามว่าเฮ้ยผู้บ่าวโตเป็นจั่งใดแบบนั้นแบบนี้บ่ฮะ
ก็น่าสิประมาณนั้น
<laughs> อาจสิประมาณนั้นเนาะเพราะว่าสาวโสดคุยกันก็มีแต่เรื่องผู้บ่าวแหละเนาะ
โดย แม่นก็คุยแต่ผู้บ่าวแล้วก็เป็นจั่งใด
การที่เราเปิด
จั่งซั้นจั่งซี้แหละ
การที่เราเปิดใจเฮ้ยเป็นจั่งใดมีผู้บ่าวมาลมโตกี่คนแล้วจั่งซั้นบ่
จักคนเดะผู้บ่าวหลายอยู่บ่
โดย ก็คือว่าสปอนเพิ่นก็เพิ่งเปิดเนาะ
แม่น
อาจจะบ่หลายส่ำน้องสมหวัง
แม่น
โดย
สาวสมหวังเบิดยุคแล้วสาวสมหวัง
ยังมีไฟอยู่ไฟยังแฮงอยู่
เฮ็ดแฮนบ่
<laughs> โดย โอ้ก็บ่แฮงได้ลุกวาบอยู่ได้เฮ้ย <laughs> โดยอ่ะก็แบบว่าสปอนนี่อาจสิเว้าบ่เก่งส่ำน้องสมหวังเนาะ
โดยเพิ่นก็โอ้ยเปิดใจครั้งแรกแล้วเข้ากล้องครั้งแรกเพิ่นก็เก่งๆได้
โดย
โดยหรือว่ายังเก่งอยู่บ่น้องละ
แม่น <laughs>
ยังเก่งอยู่
เก่งเนี่ยโดย
ยังเก่งอยู่เนาะ
โดย
โดย
ส่วนสาวสมหวังนี่สิ้นแล้วตอนนี้
ชินแล้วเนาะ
<laughs> แม่น
ชินกับกล้องกับ คำถามที่หลายคนมาถ่ายทำเนาะ
แม่น
แม่น
โดยน้องปอนเนี่ยถือว่ายัง
ยังเก่งๆอยู่
บ่ ยังเก่งๆยังบ่ชินปานใดเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่ายังบ่ชินเนาะแสทางน้องสมหวังมาดิดนำเรื่อยๆเด้อน้องปอนเด้อสิได้ทำความคุ้นเคยรู้จักกับกล้องไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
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 อาจจะให้ทางน้องสมหวังแบบ เป็นคนเว้าคนคุยนำกันเนาะเพื่อบ่ให้น้องปอนเก่งแม่นบ่
โดย
โดย
โดยตอนนี้ก็มีคนมานั่งนำก็คือสิ ผ่อนคลายขึ้นหน่อยหนึง
แม่น
หรือว่ากดดันบ่
<laughs> เลยบ่ได้กดดันว่า
<laughs> ผ่อนคลาย
โอเคเนาะ
อืม
ป้าจะจั่งใดก็เอื้อยใช้เดินทางกลับแล้วซะเด้อเนาะให้สองคนคุยกันก่อนเนาะ
โดย โดย
โดยสบายดีเด้อน้องสมหวังกับน้องีปอนเนาะ
โดย สำบายด
โดย
โดย โดยโอเคแพ่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สาวไล่ก็พาน้องสมหวังเพิ่นมาหาสาวปอนเนาะแพ่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าทางสาวปอนเพิ่นนี่ก็ว่าเคยรู้จักกับน้องสมหวังมาก่อนเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยเรียนนำกันนะแพ่พี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็ได้คุยกัน ตอนนี้ก็สาวไล่คุยกันแล้วกับเพิ่นเนาะว่าเพิ่นก็รู้จักกันมาได้5 ปีแล้วแพ่พี่น้องเนาะแล้วก็บ่ได้ติดต่อหรือว่าบ่ได้โอ้บ่ได้ลมกันเลยแพ่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ ต่างคนต่างออกเรียนแล้วก็ต่างคนต่างไปก็คิดว่าต่างคนต่างมีครอบครัวเนาะแพ่พี่น้องเอ้ยก็เลยคิดกันไปว่านั้นก็เลยบ่ได้ติดต่อกันเนาะโดยก็เพิ่งมาเจอกันมื้อนี้แล้วก็เวลานี้แหละเนาะแพ่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ทั้งสาวไล่ก็ปล่อยให้สองสาวเพิ่นคุยกันอยู่แพ่พี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็สิคุยเรื่องผู้แสบผู้สาวเนี่ยแพ่พี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายดอกก็เรื่องความรักความมักของเพิ่นนั่นแหละเนาะคือสิคุยกัน ม่วนซื่นอยู่แพ่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยปัสสำหรับคลิปนี้ทางสาวไล่ก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อแพ่พี่น้องเนาะไปพ้อกับสาวไล่คลิปหน้าเด้อเนาะ โดยถ้าสาวไล่ว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย FC กันเบิดสุผู้สุคนเนาะว่าทางท้ายนี้สาวไล่ก็สิกล่าวคำว่าสบายดี